ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูนิมิตนวกรรม หรือหลวงพ่อสมควร วิชชาวิสาโล วัดศรีสวรรค์สังฆาราม หรือวัดถือน้ำ ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระเถระนักปฏิบัติ นักพัฒนา ผู้มีเมตตาจิตสูง รักสันโดษ มีความเชี่ยวชาญในการวิปัสสนากรรมฐาน และศาสตร์ต่างๆ ชาวนครสวรรค์ต่างเคารพในวัดปฏิบัติของท่าน ถึงกับให้สมญานามว่า เทพเจ้าแห่งค่ายจิรประวัติ อัตโนประวัติ ท่านเป็นชาวเวียดนาม เกิดเมื่อวันเสาร์แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดปีมะโรง ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ ห้า บ้านโพนโดง จังหวัดตาวินไส้ง่อน ปัจจุบันคือ โฮจิมินห์ซิตี้ ประเทศเวียดนาม เป็นบุตรของคุณพ่อเซนแน และแม่สุพรรณ สุริยประภา ท่านได้ศึกษาเบื้องต้นที่โรงเรียนวัดโพนโด่ง จังหวัดตาวิน จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กระทั่งอายุครบ ยี่สิบ ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดจงกรมไส้ง่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ เจ็ดสิบเก้า มีพระธรรมจริยาพฤกษ์วัดมณีเพตาราม เจ้าคณะจังหวัดพระตะบอง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ซิว เจ้าอาวาสวัดลำดวน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์วัชระ เจ้าอาวาสวัดกระพุมรัตน์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ท่านได้เดินทางมาประเทศกัมพูชา และได้จำพรรษาที่วัดลำดวน อำเภอพระตะบอง ภายหลังอุปสมบท จากบวชแล้วท่านได้ศึกษาบาลี นักธรรม และเป็นครูประชาบาลไปด้วย สอนหนังสือในโรงเรียนระดับประถมศึกษาที่จังหวัดพระตะบอง ซึ่งในขณะนั้นอยู่ในการปกครองของฝรั่งเศส ปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไทยได้ปกครองจังหวัดพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล ท่านได้กลับไปอยู่กับพระอุปัชฌาย์ที่สำนักสงฆ์ในเมืองเสียมราช และได้ศึกษาจนสอบได้นักธรรมชั้นตรี โท ที่สำนักวัดโพศักดิ์ จังหวัดพระตะบอง ก่อนไปศึกษาพระธรรมและปฏิบัติกรรมฐาน กับพระอาจารย์คิมออม วัดโพนโดง พระอาจารย์ถังไฮ วัดจงโกรม ประเทศเวียดนามใต้อยู่สองพรรษา ก่อนมาศึกษาด้านวิทยาคมที่สำนักพระครูแลน วัดมะถัก อำเภอศรีโสพล จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลวงพ่อสมควรเดินธุดงค์เข้ามาประเทศไทย เพื่อศึกษาพระพุทธศาสนา ธุดงค์ผ่านอรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี สระบุรี บุรีรัมย์ สุรินทร์ ไปจนถึงเชียงใหม่ แล้วย้อนลงมาจำพรรษาที่วัดถือน้ำ จังหวัดนครสวรรค์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จากนั้นก็ออกธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมที่เขากาซาก อำเภอตะคี เขาม่อนลายนอน ถ้ำผาไทย พระธาตุจอมแจ้ง พระธาตุช่อแห่ ถ้ำผาลม ถ้ำเชียงดาว ได้พบพระเกจิอาจารย์หลายรูป ช่วงที่ธุดงค์ผ่านนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านไปช่วยสร้างอุโบสถวัดสารวัน และได้มีโอกาสพบกับสมเด็จป๋าวัดโพ สมัยยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคเจ็ด จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นฐานานุกรมที่พระครูใบดีกา พร้อมทั้งเข้าร่วมงานพิธีฉลองครบ ยี่สิบห้า ศตวรรษ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ก่อนที่จะมาอยู่วัดถือน้ำ ท่านธุดงค์ผ่านนครสวรรค์มาทางอำเภอชุมแสง เข้าจำพรรษาที่วัดจอมคีรีนาคพจน์หรือวัดเขา ท่านได้เห็นทัศนียภาพบึงบรเพชรมีดอกบัวสวยงาม จึงอยากอยู่ที่เมืองนครสวรรค์ วัดถือน้ำในขณะนั้นถือได้ว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่ มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาน้อยรูป เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม เมื่อญาติโยมไปกราบนิมนต์ขอให้ท่านมาจำพรรษาที่วัดถือน้ำ เพื่อช่วยรวบรวมปัจจัยสร้างวัดถือน้ำให้เจริญรุ่งเรือง ท่านก็ไม่ขัดศรัทธา แต่เมื่อบูรณะวัดเสร็จแล้ว ท่านยังคงเดินทางไปพำนักตามป่าเขา แถวจังหวัดอุทัยธานีเหมือนเดิม จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านจึงเดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดถือน้ำแห่งเดียว หลวงพ่อสมควรแม้จะเป็นพระสงฆ์ที่พูดน้อย แต่ทุกถ้อยคำของหลวงพ่อสมควร มีคุณน่าฟัง ประสบการณ์ในการธุดงค์มีมากมาย หลวงพ่อสมควรได้ศึกษาพระธรรม วิทยาคม การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นอกจากนี้ท่านยังได้สร้างวัตถุมงคลไว้มากมาย เพื่อแจกจ่ายให้แก่ทหารไปรบ ให้ประชาชนไปบูชา เช่น เหรียญรุ่นแรกรูปกงจักร เหรียญโสรสมงคล พระกิ่งทูลเกล้า รูปหล่อเหมือนรุ่นปืนไขว้ พระกิ่งเบญจรัตน์มงคล เหรียญพระสยามเทวาธิราช เป็นต้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลวงพ่อมีอายุมากขึ้น จึงต้องรับกิจนิมนต์น้อยลง และได้รับการดูแลจากแพทย์ประจำโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติเป็นอย่างดี ซึ่งต่อมาหลวงพ่อก็ได้เข้าโรงพยาบาลเป็นประจำ เนื่องจากมีสุขภาพไม่แข็งแรง สุดท้ายหลวงพ่อสมควรได้มรณภาพลงอย่างสงบในวันที่ สาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที ณ โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ สิริอายุ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบหก
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่